สวัสดีค่ะ พบกับวรดาผ้าคามอีกครั้งในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้วรดาก็จะมารีวิว เสื้อสำเร็จรูปนะคะ เสื้อผ้าคามซับกาวแปรรูปสวยๆงามๆแต่ละวรดาจะมาลดหลั่นเทราคาถูกๆลงนะคะ เพราะว่าวรดาก็อยากขายหมุนเวียนไปเอาเงินมากินมาใช้ในครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงของวรดาผ้าคามนะคะ วรดาจะไม่คุยอะไรมากมายนะคะวรดาจะยกสินค้าให้เลยนะคะ ถูกจนไม่มีอะไรจะถูกแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ สวยงามหลายคนอยากได้ แต่บางคนก็ใส่ไม่ได้เนาะตัวมันเล็กตัวมันอะไรบ้าง แต่ตัวนี้อก40นะคะ ยาว22นะคะวรดาขายเทๆถูกๆเลยนะคะ ตัวละ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทนี่คือเท่าทุนของวรดาเลยนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ รอบละ50 บาทนะคะ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทนะคะขายถูกๆเทๆนะคะ ขายถูกๆเทๆนะคะ เทสุดๆๆเลย สุดๆๆๆโอเคนะคะ หรือยังไม่ ถูกใจยังไม่คักวรดาก็ พิเศษของแถมให้ทุกคนนะคะ จะมีกระเป๋าจะมี พวงกุญแจจะมีทุกอย่างให้พิเศษเลยนะคะ ในคลิปนี้วรดาเป็นผ้าซับกาว อันนี้อก40ของยาว22นะคะ อันนี้คนจะใหญ่กว่าวรดาใส่นะคะขายเหมือนกันนะคะ 1,100 บาทนะคะ มีของแถมให้ทุกอย่างนะคะ ใครซื้อ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกันยาเดือนวันเกิดของวรดาวรดาแถมให้ทุกคนนะคะ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆเทๆนะคะแม่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอหรือโทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะ ตัดตอนนี้ก็ไม่ได้ทุนนะคะ เพราะว่าค่าก็แพงนะคะ ค่าก็แพงค่าตัดก็แพง แต่วรดาก็อยากขายนะคะขายถูกๆนะคะ 1,100 บาทนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะนะคะ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทนะคะ ลองหันไฟเข้าไปอีกทีรู้สึกมันมืด 1,100 บาทนะคะ นี่นะคะ
มีกล่องผักคามเหรอ
นี่จ้ะ ฟักแววกล่องขายเนาะ
กล่องสักบาทคะ
แล้วก็ต่อด้วยสีเทานะคะ สีเทาตัวนี้ก็สวยสวยนะคะ อก42ยาว22นะคะ ไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของนะคะ สวยงามสวยดูหรูมี รู้ดูดีมีสกุลนะคะ 1,100 บาทเหมือนกันนะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอให้วรดาด้วยนะคะ อยากขายอยากขายมากเลยนะคะ จะได้บาทนะคะ 1,100 บาทนะคะ แคปถูกลดหลั่นลงมานะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็มีเสื้อซับกาวแปรรูปนะคะ มาลดหลั่นให้ในราคาถูกๆ ตัวละ 1,100 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกที่สุดแล้วนะคะ แต่ค่าผ้าค่าช่างก็แทบจะไม่รอดแล้วนะคะวรดาก็ ให้พิเศษทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอขอบพระคุณที่ดูแลและอุดหนุนวรดาเรื่อยมานะคะ ตลอดจากเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันก็ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ